สวัสดีครับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกัน ถึงเรื่องลักษณะของหัวหน้าที่ลูกน้องไม่รักนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการหรือแนะนำลักษณะบางอย่างที่ทำให้ลูกน้องรักด้วยนะครับ คราวนี้จากประสบการณ์การทำงานของผมมานานหลายสิบปีเนี่ย ผมก็ได้รวบรวม ลักษณะของหัวหน้างาน ที่ทำให้ลูกน้องไม่รักเอาไว้หลายลักษณะหลายข้อ ซึ่งไม่สามารถจะพูดให้จบได้ภายในคลิปเดียว เพราะฉะนั้นคงต้องแบ่งเนื้อหาออกเป็นตอนๆเรียกว่าตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่ง ลักษณะของหัวหน้าที่ลูกน้องไม่รักตอนที่หนึ่งว่ามีลักษณะอย่างไร คือคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ตัวว่าแสดงลักษณะบางอย่างของตัวเองออกไป และกระทบต่อความรู้สึก ของลูกน้องซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้เขาไม่ชอบ ทำให้เขาไม่พอใจทำให้เขาโกรธหรือโมโห แต่เขาไม่แสดงออกให้เรารู้ให้หัวหน้ารู้ นะครับแต่เขาเก็บเอาไว้ในใจ เขาไม่ชอบเอาไว้ในใจหรือเขาอาจจะไปแสดงออกกับคนอื่น คราวนี้เพื่อให้ หัวหน้าทั้งหลายเนี่ยได้มีการสำรวจตรวจสอบตัวเอง ว่าเรามีลักษณะบางอย่างที่ทำให้ลูกน้องไม่รักเราหรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้ก็เราจะพูดสัก3ลักษณะด้วยกันก่อนเป็นตอนที่1ว่ามันมีลักษณะอะไรบ้างที่ทำให้ลูกน้องไม่รักนะครับ ตอนที่ผมเคยเป็นผู้บริหารในองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งนะฮะผมซึ่งมีพนักงานหลายพันคน ผมก็เคยมีการทำแบบสอบถามไป ถึงพนักงานประมาณ500คน ว่าลักษณะที่พนักงาน จะรัก หัวหน้า จะรักหัวหน้าที่มีลักษณะอย่างไรมากที่สุด ให้เรียง3อันดับแรก1 2 3ก็ ส่งไปถึงพนักงานในหน่วยงานต่างๆทุกหน่วยงานแต่ว่าจำนวนแค่500คน จากองค์กรที่มีพนักงานประมาณ 1,500 คนนะฮะก็คือ1ใน3ว่างั้นเถอะนะครับ คราวนี้ คำตอบที่ได้รับเนี่ยผมก็ เดิมผมคาดหวังเอาไว้ว่า พนักงานส่วนใหญ่น่าจะตอบว่าหัวหน้าที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานเก่งมาเป็นอันดับหนึ่ง ใช่ไหมฮะหรือว่าหัวหน้าที่ ชอบชมเชยลูกน้องไม่ดุไม่ว่ามาเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองอะไรแบบนี้ก็นึกไปแบบนั้น แต่ความจริงแล้วเปล่าเลย ผลจากการสำรวจจากการส่งแบบสอบถามไปถามพนักงานว่าลักษณะ ที่พนักงานรักหัวหน้าแบบไหนมากที่สุดเนี่ย อันดับที่หนึ่งเนี่ยนะฮะปรากฏว่า พนักงานส่วนใหญ่นะฮะคือประมาณ 60% เนี่ย ตอบว่า หัวหน้าเขารักหัวหน้าที่ให้ความเป็นธรรมเขาได้ครับ คือความเป็นธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่พนักงานรอคอยจากหัวหน้างาน คำตอบส่วนใหญ่ตอบว่ารักหัวหน้าที่ให้ความเป็นธรรม หรือว่าไม่ชอบหัวหน้าที่ไม่ให้ความเป็นธรรมนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูซิว่า ลักษณะแรก ก็คือการให้ความเป็นธรรม เนี่ยมันจะทำให้เกิดขึ้นได้อย่างไร คือพนักงานส่วนใหญ่ไม่ชอบหัวหน้าที่ลำเอียงไม่ยุติธรรม และไม่สามารถให้ความเป็นธรรมเขาได้ คราวนี้การที่จะให้ความเป็นธรรม แก่พนักงานหรือแก่บุคคลอื่นเนี่ยนะฮะ เราต้องมีหลักการ หลักการตรงนี้มันเอาไปใช้ในครอบครัวก็ได้ใช้กับเพื่อนร่วมงานก็ได้ไม่ใช่ หมายความว่าต้องเอาไปใช้กับลูกน้องอย่างเดียวนะครับ ใช้กับคนอื่นในสังคมก็ได้ที่เราติดต่อด้วย ผมก็จะให้หลักการในการให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นก่อน นะฮะรวมถึงลูกน้องเราด้วย คือประการแรกเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการสอบถามเหตุผล ก่อนนะฮะก็คือเวลาที่เราใช้ความเป็นธรรมใครเนี่ย นะทั้งความดีและความดีความชอบและจะลงโทษ นะฮะ ในกรณีที่เขาทำผิดเนี่ยเราเห็นว่าเขาทำผิด ประการแรกเลยเราก็ต้องสอบถามเหตุผลก่อนว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น คุณคิดยังไงคุณถึงทำแบบนี้เป็นเพราะอะไร นะฮะฟังเหตุผลเขาก่อน อย่าเพิ่งไปตั้งธงในใจว่าเขาผิดแน่เพราะเราเห็นกับตาเลยว่าเขาทำผิดใช่ไหมฮะ ใช่เขาอาจจะทำผิดแต่เขาอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เราไม่รู้ เราจึงจะสอบถามแล้วเป็นเหตุผลที่พอเราฟังแล้วเราอาจจะเข้าใจเขาหรือให้อภัยเขาหรือยกโทษให้เขาได้ เพราะฉะนั้นในการให้ความเป็นธรรมคนอื่นเนี่ยต้องใช้การพูดคุยสอบถามเหตุผลก่อนว่าทำไมคุณถึงทำแบบนั้น คุณทำแบบนี้เพราะอะไรคุณมีเหตุผลอะไรหรือเปล่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อย นี่คือข้อแรกแล้วเราก็ฟังเหตุผล เพราะบางทีคนเนี่ยไม่อยากทำผิดหรอกแต่มันมีความจำเป็นบางอย่าง นะฮะหรือเขาทำไปเพราะเขายังไม่รู้กฎระเบียบไม่เข้าใจกฎระเบียบ หรือรู้เท่าไม่ถึงการเราก็ต้องฟังเหตุผล แล้วก็ข้อที่สองนะครับถ้าเป็นความผิดพลาดครั้งแรกเนี่ย ให้เราให้โอกาส อย่าเพิ่งลงโทษทันทีให้โอกาสเขาก่อน หมายความว่าถ้าเราฟังเหตุผลเขาแล้วเราเห็นว่าเขา ก็ มีความจำเป็นหรือรู้เท่าไม่ถึงการทำให้เขาทำผิด เราเห็นว่าเขาผิดส่วนหนึ่ง แต่มันยังไม่ใช่ความผิดที่ร้ายแรงและมันเป็นความผิดครั้งแรก เราก็ควรที่จะให้โอกาสกับเขาแก้ไข ก็คือ เราให้โอกาสเขาโดยที่เราไม่ลงโทษเขาในความผิดครั้งแรกที่เขาทำ แต่เราบอกเขาว่าเราชี้แนะเราแนะนำว่า คราวหน้าเขาควรจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ผิด นะจะป้องกันความผิดนี้ได้ด้วยวิธีใดเราก็แนะนำไป นะฮะนี่คือข้อ2นะฮะก็คือให้อภัยให้โอกาส อย่าเพิ่งลงโทษทันทีในความผิดครั้งแรก ข้อที่3เราต้องสำรวจตัวเราเอง ว่าความผิดที่เขาทำเนี่ยสิ่งไม่ดีต่างๆที่เขาทำเนี่ย มันมาจากตัวเราด้วยหรือเปล่าเช่น เราไม่เคยอธิบาย ขั้นตอนหรือวิธีการทำงานที่ถูกต้องไม่เคยสอนงานเขา เขาก็เลยเข้าใจผิดเขาไปคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นแบบนี้วิธีการทำที่ถูกน่าจะเป็นแบบนี้เพราะเราไม่เคยสอนไม่เคยแนะนำเขาก็เลยทำผิด บางครั้งมันมาจากตัวเราแล้วอาจจะบอกว่าคุณไปอ่านคู่มือการทำงานเราเองก็แล้วกันนะ เนี่ยผมให้คู่มือเนี่ยคุณไปอ่านแล้วให้คุณทำตามนั้น แต่เราไม่เคยสอนเขาด้วยตัวเอง ไม่เคยรับฟังว่าเวลาเขาทำแล้วมันติดขัดตรงไหนมีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ความผิด ของเขาเนี่ยหรืออย่างพ่อแม่บางคนเนี่ย อาจจะไม่เคยสอนลูกในเรื่องนั้นแล้วลูกไปทำผิด แล้วก็ไปว่าลูกไปตีลูกไปดุลูก ก็คุณไม่เคยสอนเขามาก่อนในเรื่องนั้นเขาก็ไม่รู้ เขาก็อาจจะทำไปด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการเขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นความผิด หรือมันจะไม่ดียังไง ก็อาจจะเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นถ้าเราไปว่าเขาเลยโดยที่เราไม่ได้ทบทวนตัวเองว่าเราเคยสอนเขาเราเคยอบรมเราเคยอธิบายเราเคยชี้แจงเขาฟังบ้างไหม มันก็อาจจะไม่เป็นธรรมสำหรับเขานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทบทวนตัวเองนะฮะ แล้ว ผมขอถามพวกเรา ที่เป็นหัวหน้างานทั้งหลายเนี่ยทุกวันนี้สมมุติว่าคุณมีลูกน้องมากกว่า1คน อาจจะมี5คน10คน20คน30คน คุณรักลูกน้องเท่ากันไหม คุณรักลูกน้องเท่ากันตอบจริงๆเลยนะ ผมก็เคยมีลูกน้องเยอะหลายสิบคนมาก่อน ผมขอตอบก่อนเลยเป็นคนแรกว่าผมรักลูกน้องไม่เท่ากันนี่ตอบตรงๆเลย ทำไมถึงรักไม่เท่ากันนะเพราะว่า ลูกน้องแต่ละคนเขามีความประพฤติต่างกัน บางคนเวลาเราสั่งงานมอบหมายงานไปเขาก็ตั้งใจทำหน้าเราลับหลังเรา แล้วทำงานได้ดี ถูกต้องเป็นส่วนใหญ่ บางคนเราสั่งไปแล้วอธิบายวิธีทำไปแล้วเขาพอลับหลังเราเขาก็ไม่ทำ นะเขาก็ทำผิดบ่อย ไม่ได้ทำตามวิธีที่เราแนะนำไม่ได้ทำตามวิธีที่เราบอก นะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันมีความประพฤติ ต่างกันน่ะ มันไม่เหมือนกันแต่ละคนมันจะรักจะให้รักเท่ากันได้ยังไง โดยทฤษฎีอาจจะหัวหน้าบางคนบอกว่าเอ้ยผมรักลูกน้องเท่ากัน ไม่จริงนะ เขายิงจริงๆแล้วรักไม่เท่ากันหรอกนะฮะ ผมก็รักลูกน้องไม่เท่ากันแต่ผมให้ความเป็นธรรมเท่ากันเนี่ยหมายความว่ายังไง หลักในการให้ความเป็นธรรมในข้อนี้เรียกว่าข้อ4ก็ได้นะ ก็คือต้องประเมินตามเนื้อผ้าตามผลงานตามหลักเกณฑ์ตาม KPI หรือดัชนีชี้วัดผลงาน ด้วยความเป็นธรรมสมมุติว่าเรามีลูกน้องสองคนคือนายสมศักดิ์กับนายสมชาย เรารักสมศักดิ์มากกว่าโดยส่วนตัวนะ เรารักสมศักดิ์เพราะอะไรเพราะสมศักดิ์เป็นคนที่อารมณ์ดีชอบพูดคุยกับเรานะครับ ชอบทำความเคารพเราเห็นเราในที่ทำงานก็ยกมือไหว้ก่อน นะครับพูดจานอบน้อมเอาอกเอาใจเรานะแต่สมชายเป็นคนแข็งแข็ง เห็นเราก็ไม่ทักนะไม่หวัดดีก่อนนะ แต่ผลงานสมชายดีกว่าสมศักดิ์ คือถ้าว่าตามเนื้อผ้านี่ ผลงานสมชายวัดตาม KPI ดัชนีชี้วัดผลงานแล้วสูงกว่าสมศักดิ์ การให้ความเป็นธรรมตรงนี้หมายความว่าเราต้องตัดความรู้สึกส่วนตัวต้องแยกความรู้สึกส่วนตัวออกจากเรื่องผลงาน ก็หมายความว่าเราต้องประเมินผลงาน ให้สมชายสูงกว่าสมศักดิ์ทั้งที่เรารักสมศักดิ์มากกว่า ใช่ไหมโดยส่วนตัวเราชอบสมศักดิ์มากกว่า แต่ในการให้ความเป็นธรรมลูกน้องเนี่ยเราต้องประเมินตามเนื้อผ้าหรือตามผลงานที่เขาทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้คะแนนประเมินผลแก่สมชาย มากกว่าสมศักดิ์ซึ่งเป็นคนที่เราชอบมากกว่า แบบนี้เรียกว่าให้ความเป็นธรรมแต่รักเท่ากันไหมไม่เท่าเพราะเรารักสมศักดิ์มากกว่าสมชายแต่เราให้คะแนนสมชายสูงกว่าเพราะเราต้องการให้ความเป็นธรรม ก็ผลงานสมชายเขาเหนือกว่าสมศักดิ์นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือต้องแยกหลักข้อ4ในการให้ความเป็นธรรมก็คือต้องแยกความรู้สึกส่วนตัวออกไป แล้วประเมินคนจากเนื้อผ้าหรือจากผลงานที่เขาทำได้จริง นี่ก็คือการให้ความเป็นธรรมแก่ลูกน้องนะ คราวนี้มาดูข้อต่อไปลักษณะของหัวหน้าที่ลูกน้องไม่รักมีอะไรอีก ข้อที่2ก็คือ เป็นคนที่เจ้าอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้และชอบแสดงอารมณ์ตัวเองออกไปต่อหน้าคนอื่นไม่ใช่ต่อหน้าลูกน้องคนเดียวนะต่อหน้าคนอื่นที่อยู่ในที่นั้นด้วย บางทีก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของลูกน้องหรือว่าคนอื่นๆเพื่อนร่วมงานที่มาจากหน่วยงานอื่นอย่างเงี้ย หรือเป็นลูกค้าแสดงอารมณ์ดุว่าลูกน้องต่อหน้าลูกค้าอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น ในการที่หัวหน้าเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วก็บางทีก็ใช้คำพูดเสียดสี ด่าว่าลูกน้องต่อหน้าคนอื่นอย่างผมเนี่ยเคยเห็นเสี่ยเจ้าของธุรกิจคนหนึ่งเนี่ย ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ชอบด่าลูกน้องต่อหน้าผมซึ่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัท ใช่ไหมแกก็อายุเยอะแล้วนะอายุ55แล้วเสี่ยคนเนี้ยนะ แล้วแกก็เรียกพนักงานขาย หัวหน้าผู้จัดการฝ่ายขายทั้งทีมทีมขายทั้งทีม มาด่าว่าทำไมทำยอดขายไม่ได้ตามเป้า มาด่าทั้งทีมเลยแล้วด่าเป็นชั่วโมงใช่ไหมแล้วผมก็อยู่ในที่นั้นด้วย คราวนี้แกก็ใช้อารมณ์ใช้คำพูดที่บูลลี่ หรือเหยียดหยามเหยียดหยามดูหมิ่นดูแคลนลูกน้องว่าไม่มีฝีมือ ในการทำงานใช่ไหมทั้งที่แกแนะนำไปแล้วว่าจะต้องหาลูกค้ายังไงต้องเจรจากับลูกค้ายังไงต้องปิดการขายยังไงใช่ไหม แต่ก็ยังทำไม่ได้แกก็เลยโกรธโมโหไม่พอใจไม่ได้ยอด ขายตามเป้าหมายของเดือนนี้ แกก็เลยใส่อารมณ์กับลูกน้องก็ท่านเชื่อมาอีก2วันต่อมาลูกน้องลาออกทั้งทีมเลยนะทีมมีอยู่7คนทีมขาย ลาออกทั้งทีมทั้งผู้จัดการฝ่ายขายและพนักงานขายลาออกกันทั้งทีมเลย พร้อมกันเลย7คนเลย นะเพราะฉะนั้นไอ้การแสดงอารมณ์เนี่ยและควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ย มันไม่ใช่ลักษณะที่ดีที่จะทำให้ลูกน้องรัก หัวหน้า เพราะฉะนั้นหัวหน้าที่ดีก็ต้องสอบถามเหตุผลก่อนว่าคุณ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าทำไมเดือนนี้ถึงทำยอดขายไม่ได้ตามเป้าหมายมันติดขัดตรงไหนอะไรอย่างไรช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยเพื่อผมจะหาทางช่วยเหลือแก้ไข เพราะฉะนั้นมันจะต้องฟังสอบถามเหตุผลและรับฟังเหตุผลเขาก่อนนะครับเพราะว่าการที่เขาขายไม่ได้ตามเป้าเขาก็ไม่ได้คอมมิชชั่นคนเราทุกคนหรือพนักงานที่ทำงานเขาก็อยากได้คอมมิชชั่น อย่างฝ่ายขายเนี่ย คอมมิชชั่นเนี่ยได้มากกว่าเงินเดือนประจำเสียอีก ตัวเขาเองเขาก็อยากได้คอมมิชชั่นอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหมเขาก็อยากทำยอดขายให้ได้ตามเป้าอยู่แล้วแต่เราต้องฟังเหตุผลไม่ใช่ใส่อารมณ์กับเขาก่อนแล้วไม่สอบถามเหตุผล อันนี้มันก็ไม่ใช่ลักษณะ ของหัวหน้าที่จะทำให้ลูกน้องรักนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมได้พูดไปในข้อแรกก็คือต้องสอบถามเหตุผลรับฟังหาทางช่วยเหลือหาทางแก้ไข จึงจะเป็นลักษณะของหัวหน้าที่ลูกน้องรัก นะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คืออย่างนี้ฮะเราต้องคนที่เป็นหัวหน้าคนเนี่ยต้องฝึกการควบคุมอารมณ์ นะฮะโดยผมจะให้หลักการง่ายๆในการควบคุมอารมณ์ตัวเองแล้วลองไปใช้ดู ผมจะให้คำสองคำคิด แล้วเลือก คิดก่อนแล้วเลือกหมายความว่าสมมุติว่าเราอยากจะด่าลูกน้องนะ หรืออยากจะทุบโต๊ะหรืออยากจะชี้หน้าว่าลูกน้องนะ เราก็คิดก่อนว่าผลลัพธ์ จากการกระทำของเราถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะผลลัพธ์มันเป็นยังไงเราอยากจะได้ผลลัพธ์อะไร เราอยากจะได้ผลลัพธ์ก็คือให้ยอดขายเป็นไปตามเป้าหมายทุกเดือน วิธีการไหนเลือกพฤติกรรมเลือกการแสดงออกเลือกคำพูด ที่จะทำให้เราได้ตามผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือ ทำยังไงเราจะพูดยังไงกับลูกน้องเราจะทำยังไงถึงจะให้ได้เป้าหมาย คือยอดขายได้ตามเป้าหมายทุกเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีวิธีการพูดวิธีการกระทำที่เราจะทำให้ลูกน้องเนี่ยเขาทำงานได้ตามเป้าหมายและการดุกระด่าเขาเนี่ยมันจะเป็นวิธีการที่จะไปถึงตรงนั้นไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องคิดแล้วเลือกถ้าคำตอบคือไม่ใช่ ความจริงเราน่าจะสอบถามเหตุผลน่าจะคุยกับเขาดีๆน่าจะแนะนำวิธีการทำงานให้กับเขาสอนงานให้กับเขา มันจะทำให้เราได้เป้าหมาย ขายได้ตามเป้าหมายทุกเดือน มากกว่าเราไปดุไปด่าเขาเฉยๆแต่ไม่ได้สอนเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้การคิดแล้วเลือกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะ เลือกวิธีการแสดงออกกับคนอื่นได้ และเราจะควบคุมตัวเองได้แต่ถ้าเราแสดงพฤติกรรมหรือคำพูดไปตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจเราเราไม่ได้หยุดคิดและไม่ได้หยุดเลือกพฤติกรรมหรือคำพูดที่เหมาะสม ไอ้อารมณ์เนี่ยมันจะควบคุมตัวเรานะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเราต้องคิดแล้วเลือก นะครับอันนี้ผมก็ขอแนะนำเทคนิคเอาไว้ที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะครับ ต่อไปถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆคิดและเลือกบ่อยๆเนี่ยอารมณ์มันจะไม่มีอิทธิพลเหนือพฤติกรรมหรือคำพูดของเรา เราตั้งหากเราเป็นผู้เลือกด้วยตัวเราเอง ว่าเราจะเลือกพฤติกรรมกับคำพูดอย่างไรให้มันเหมาะ กับสถานการณ์ต่างๆให้มันได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะ คราวนี้มาดูข้อ3ลักษณะอะไรอีก ที่ ลูกน้องไม่รักลักษณะของหัวหน้าที่ลูกน้องไม่รักคืออะไรอีก ก็คือหัวหน้าที่ประเภทที่แบบ เขาเรียกว่ามีอคติ เลือกที่รักมักที่ชัง มีอคตินะ ก็คือเวลามองลูกน้องแต่ละคนเนี่ยก็มักจะจดจำเอาสิ่งที่ไม่ดีที่ลูกน้องเคยทำมาเมื่อปีก่อนๆเอามามองก็คือยังมีทัศนคติ ในทางลบกับลูกน้องก็อันเนี้ยคือสิ่งที่มีปัญหามากในหลายองค์กร ก็คือ หัวหน้าบางคนเนี่ยมองลูกน้องบางคนว่าคนเนี้ยคนไม่ดี ชอบเถียงเราในที่ประชุม นะ สั่งงานแล้วดื้อชอบถามคำถามเยอะชอบขัดแย้งมีความเห็นที่แย้งกับเราอยู่เป็นประจำ นะ เวลาให้ทำอะไรก็ชอบแย้งว่าแบบนี้ไม่ควรทำน่าจะทำอีกวิธีหนึ่ง ดีกว่า ไอ้วิธีที่หัวหน้าบอกเนี่ยผมว่ามันไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ยในที่ประชุมก็ชอบเถียงเราคือไม่ลงให้เราเลยไม่ยอมเราเลย หัวหน้าบางคนก็ไม่ชอบลูกน้องที่มีลักษณะแบบนี้ คือมองว่าเป็นพวกหัวแข็ง ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นปัญหาเยอะในหลายองค์กร ถ้าเรา เปิดใจรับฟังเหตุผล ถ้าเหตุผลลูกน้องเขาดีกว่าเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องทำตามนั้น คืออย่าไปคิดว่าเราเป็นหัวหน้าเขาเราต้องเก่งกว่าลูกน้องทุกเรื่องก็เพราะเราเป็นหัวหน้าไงความเห็นเราต้องดีกว่าที่ ไอ้คนที่มันมาเห็น แย้งเราเนี่ย มันจะมาเถียงเรา ได้ยังไงนะเมื่อเรามีประสบการณ์มากกว่าเราเรียนมาสูงกว่านะแล้วเราก็มีตำแหน่งสูงกว่านะ บางคนก็มีเขาเรียกมีอีโก้ ยึดมั่นในความเห็นของตัวเองยึดมั่นว่าตัวเองเก่งกว่าเหนือกว่าลูกน้อง เพราะฉะนั้นลูกน้องต้องฟังตัวเองเป็นหลัก ไม่ใช่เถียง <laughs> ลูกน้องบางคนชอบเถียงนะ <coughs> ความจริง หัวหน้าทั้งหลายครับขอให้เรายอมรับความจริงเรื่องหนึ่งว่า เราไม่ได้เก่งกว่าลูกน้องไปทุกเรื่อง มีบางเรื่องลูกน้องเก่งกว่าเรา จริงๆนะ ผมเป็นหัวหน้านี่ถ้ามีบางเรื่องที่ลูกน้องเก่งกว่าผมผมยอมรับแล้วผมใช้ในจุดแข็งของเขาในเรื่องที่เขาเก่งให้ทำงานให้ผม แต่ผมจะไม่แสดงว่าผมเก่งกว่าเขาในเรื่องนั้น อย่างบางทีการใช้คอมพิวเตอร์โปรแกรมแอปพลิเคชันบางอย่าง ลูกน้องเขาใช้ได้ดีกว่าเขารู้ลึกซึ้งกว่าเขาใช้เก่งกว่าเราเราก็ต้องไปเรียนรู้จากเขาบอกช่วยสอนผมหน่อยนะไอ้แอปพลิเคชันอันนี้โปรแกรมอันนี้มันใช้งานยังไงอ่ะ ไอ้เราก็เรียนมา แบบคนรุ่นเก่าไง แต่ลูกน้องก็เป็นคนรุ่นใหม่นะเขาชอบศึกษาแอปพลิเคชันใหม่ๆที่เข้ามาใช้ในการทำงานไงแต่เราก็สู้เขาไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าเราในเรื่องนี้ เพราะเราไม่ได้เก่งกว่าเขาทุกเรื่องแต่เราอาจจะเก่งกว่าเขาในบางอย่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาแลกเปลี่ยนกันสิ เราก็ใช้ในส่วนที่เขาเก่งกว่าเราแล้วเราก็ยอมรับยกย่องเขาในส่วนที่เขาเก่งกว่าเรา แต่อย่าไปข่มเขาว่าเราเก่งกว่าเขาทุกเรื่องเขาเถียงเราไม่ได้นะเพราะเขาเป็นลูกน้องเรา เขาต้องยอมรับในสิ่งที่เราพูดหรือเราเสนอความเห็นมันก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้น การที่คุณจะเป็น หัวหน้าที่ลูกน้องยอมรับเนี่ยคือคุณต้องให้การยอมรับลูกน้องก่อน ในบางเรื่องที่เขาเก่งกว่าเราว่า นะอย่าไปแสดงว่าคุณเนี่ยเก่งกว่าลูกน้องไปซะทุกเรื่องนะ ถ้าเขาเถียงเราเราก็ต้องรับฟังเหตุผล ว่ามันจริงหรือเปล่าที่เขาเถียงเราที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ย เหตุผลก็มีอะไรและเหตุผลนั้นมันดีกว่าเราหรือเปล่า ถ้ามันดีกว่าเราก็ต้อง ยอมรับแล้วก็แก้ไขปรับปรุงหรือทำตามที่เขาแนะนำ นะ เอาล่ะครับผมก็ได้ใช้เวลาพูดมา3ข้อแล้วว่าลักษณะอะไร ลักษณะแบบไหนของหัวหน้าที่ลูกน้องไม่รักนะครับ ประการที่1ก็คือไม่ให้ความเป็นธรรมกับเขา ใช่ไหมครับไม่ได้รู้ลูกน้องต้องการความเป็นธรรม หรือความยุติธรรมจากคนที่เป็นหัวหน้าครับเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา นะครับแล้วประการที่2ก็คืออะไรครับ คือควบคุมอารมณ์ตัวเอง คือเราจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อย่าแสดงอารมณ์โกรธฉุนเฉียวโมโหไม่พอใจ ออกไปบ่อยๆและ ด่าว่าเขาต่อหน้าคนอื่นบ่อยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ แล้วประการที่3คืออะไรครับ เราต้อง รับฟังยอมรับว่าเขาเก่งกับเราในบางเรื่อง อย่าข่มเขาอย่าแสดงว่าเราเป็นหัวหน้าแล้วเราต้องเก่งกว่าความเห็นเราต้องดีกว่า แต่เราต้อง รับฟังเหตุผลของเขาถ้าเขาเก่งกว่าเราในบางเรื่องเราต้องยกย่องชมเชยแล้วก็ใช้เขาในจุดที่เขาเก่งกว่าเรา อย่าไปคิดว่าเราต้องเก่งกว่าลูกน้องไปซะทุกเรื่องให้ยอมรับในบางเรื่อง ที่ลูกน้องเก่งกว่าเรา นะครับเอาล่ะครับผมก็หวังว่าเนื้อหาที่ได้นำเสนอในวันนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราที่รับฟังนะครับ ขอให้พวกเราได้นำไปใช้ในการทำงาน นะครับแล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับลูกน้องหรือคนในครอบครัว คนในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานเป็นความสัมพันธ์เชิงบวกเป็นความสัมพันธ์ที่ยอมรับซึ่งกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน จะนำมาสู่ผลงานที่สูงได้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยดี สวัสดีครับ